ธีรคุณธนาทรคล่องการเขียนและผมในบุญพรวสินครับ
ครับสวัสดีครับพี่ในบุญครับ
สวัสดีครับเป็นไงมั่งคุณ
ครับก็วันนี้ก็เตรียมแผนการเงินมาสำหรับคนวัย40
อ่า
เพราะว่าเป็นคนที่อยู่ในวัยกลางคนแล้วก็มีจำนวนเยอะมาก
แล้ววัยนี้เป็นวัยที่เขาชอบเรียกกันว่าเป็น sandwich generation ใช่ไหม
ๆใช่ครับ
ก็คือเป็นวัยที่ต้องรับผิดชอบต่อตัวเองก่อครอบครัวตัวเองแล้วก็ต่อคนที่อยู่ใกล้เคียงก็อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่
ครับ
แล้วก็ลูกหลานนะฮะเป็นวัยที่
ครับ
ผมว่ามันจะเจอภาวะค่อนข้างเยอะและส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนทำงานที่มีรายได้ประจำเยอะ พอสมควรคือหมายถึงจำนวนนะไม่ใช่หมายถึงปริมาณเงินแต่หมายถึงจำนวนคนเนี่ยตรงนี้จะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบต่อครอบครัวตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ฮะ
แล้วก็คน ที่อยู่ในวัย40อัพเนี่ย
ครับ
นอกจากจะต้องดูแลคนอื่นแล้ว
อ่า
นะฮะดูแลทั้งคนที่อยู่ด้านบนก็คือคุณพ่อคุณแม่
ครับ
หรือว่าคนที่อยู่ด้านล่างตัวเองก็คือคุณลูกหรือว่าภรรยาถ้าไม่ได้ทำงาน
ครับ อืม
รวมถึงจะต้องดูแลตัวเองด้วย
ฮะเพราะว่า
รวมถึงต้องวางแผนอนาคตในวัยข้างหน้าของตัวเองเช่นเรื่องวัยเกษียณ
อ่า นั่นคือที่มาของสิ่งที่เราพูดอยู่เสมอนะครับก็คือการวางแผนการเงิน แบบองค์รวม
ครับ
นะฮะก็คือคิดทุกด้านคิดให้ครบคิดตั้งแต่คนที่อยู่ข้างบนคิดถึงคนที่อยู่ข้างล่าง
ครับ
แล้วก็รวมทั้งคิดถึงตัวเอง
ครับ
นะฮะในทุกๆด้านก็คือทั้งเรื่องของการทำเกษียณเรื่องของการทำหลักประกัน เรื่องของการ
อือหือ
เพิ่มมูลค่าเงินออมที่ตัวเองมีอยู่ ครบหมดเลยครับ
ครับ
ฟังรายการนี้รายการเดียวได้ครบครับ
ครับเพราะว่าปกติคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาพูดถึงเรื่องของการวางแผนการเงินนะฮะ
ฮะ
คนมักจะเข้าใจว่าคือการซื้อสินค้าทางการเงินที่มีผลตอบแทนสูงๆ
อืม
เป็นหลัก
ครับ
แต่ว่าไม่ได้มองไปถึงเรื่องของการวางแผนแบบองค์รวมว่าจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยมันมีหลายมิติมันไม่ได้พูดถึงเรื่องของการลงทุนแล้วได้กำไรเยอะๆ
ใช่ อ่า
อันนั้นคือ สิ่งที่คนส่วนใหญ่คิด
ครับ
อันนั้นคือสิ่งที่ผิดพลาด
อ่า
ซึ่งพอมองไปที่กำไรสูงสุดเนี่ยมันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ตามมาเช่นเวลาเรามีความโลภมากว่าแบบเราอยากได้กำไรสูงๆ
อืม
พอเราไปลงทุนก็ขาดทุนหรือบางทีถูกหลอกเพราะว่าเขาใช้เรื่องของ
ครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัวล่อ
ผลตอบแทนเนี่ย
เป็นตัวล่อ
มาตัวหลอกล่อเราว่าเขาลงทุนกับเขาเนี่ยเขาให้ผลตอบแทนสูง
อ่า อ่า
ซึ่งพอเราอยากจะได้ ผลตอบแทนสูงๆก็คือเราทุกคนอยากรวยเร็วอยู่แล้วไม่มีใครว่า
ครับ ครับ
นะฮะ ก็พอไปลงทุนปุ๊บถูกหลอกหรือบางครั้งก็ขาดทุนเยอะ
อืม ครับ
เพราะว่าไม่มีอะไรที่ลงทุนสูงนะแล้วเป็นความเสี่ยงต่ำแน่นอน
ไม่มี
นะฮะ
อ่า
ไม่มี high risk ไม่มี low risk high return
ไม่มีครับ
มีแต่ high risk high return
ถ้ามีเราคงไม่มีรายการนี้ฮะ
ครับ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าลงทุนอะไรแล้วกำไรอย่างเดียวกำไรสูงๆอย่างเดียวนะไม่ต้องทำอาชีพใดๆเลย
<laughs> ไม่ต้อง
ไม่ต้องมีอาชีพอื่นๆเลย
อาจจะทำงานสักปีสองปีพอ
ใช่
เนี่ยมีเงินออมมีเงินทุนสักหน่อยหนึ่ง
มีเงินสักก้อนหนึ่งแล้วก็ไปลงทุนนะฮะ
ลงเลย แต่การคิดแบบองค์รวมเนี่ยคือเราคิดถึงทุกๆปัจจัยที่อยู่รอบตัวเรา
ครับ
คิดถึงเรื่องลูกคิดถึงลูกว่าอนาคตของลูกเราจะวางแผนให้ลูกยังไงคิดถึงตัวเองว่าในเวลาเกษียณจะต้องทำยังไง
ครับ
คิดถึงปัจจุบันว่าเอ๊ะเรามีเงินสำหรับการทำประกันหรือยังเรามีเงินอะไรรองรับไหมถ้าเกิดมีเรื่องฉุกเฉินแล้วเรา เกิดเป็นอะไรไปก่อนเวลาใครจะดูแลคนในครอบครัวของเราต่อไป
ครับ ครับ
ซึ่งการคิดแบบองค์รวมแบบเนี้ยมันทำให้เราต้องจัดสรรเงินไว้ เพื่อการนี้ทุกๆด้านเพื่อให้ครบในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเน้นที่เป้าหมายของเรามากกว่าการพูดถึงอัตราผลตอบแทน
ใช่ครับ อืมใช่ครับ
เราพูดถึงว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรมากมาย เพื่อที่จะให้ได้เงินออมให้ได้เงิน
ผลตอบแทนสูงๆครับ
กับผลตอบแทนเข้ามาสูงๆไม่จำเป็น เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือความมั่นคง
ใช่
นะครับแล้ววันนี้เป็น
คือลงทุนอย่างมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งด้วย
ครับ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นคนวัย40เนี่ยควรฟังนะครับเพราะเป็นวัยที่ ผมเชื่อว่ามันผจญกับทุกๆเรื่องอ่ะที่เราพูดอยู่มีลูกแล้วลูกอาจจะยังกำลังเรียนหนังสืออยู่
อ่า ครับ
ลูกอาจจะยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่มีคุณพ่อคุณแม่ที่เราต้องดูแลอยู่เพราะท่านอาจจะเกษียณแล้ว
อืม ครับ
นะครับมีถึงสภาพตัวเองว่าเอ๊ะมีประกันหรือยังถ้าไม่มีประกันแล้วเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันเกี่ยวสุขภาพหรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำประกันชีวิต
ครับ
นะฮะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมีเงินเพียงพอที่จะใช้จ่ายในยามเกษียณไหม และสุดท้ายอีกนะฮะหลังเกษียณแล้ว มีเงินพอที่จะใช้ไปได้สักกี่ปีใช้ไปได้นานแค่ไหนและใช้พอไหม
อืม
เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะแล้วผมคิดว่าการที่วันนี้คุณธนาทรเลือกเรื่องนี้มาเนี่ยน่าสนใจมากครับ
โอเค ครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับการวางแผนการเงินสำหรับคนวัย
ครับ
40 อัพนะครับ
ครับ
เคสนี้ที่ผมยกตัวอย่างมาเป็นเพศชาย
ฮะ
นะฮะอายุ
โอ้พอดีเลย
40 สถานภาพเนี่ยสมรสแล้ว
ครับ
นะครับมีบุคคลภายใต้อุปถัมภ์เนี่ยทั้งหมด4ท่านนะครับ
อืม
ท่านที่1ก็คือภรรยาอายุเท่ากัน 40 ตอนนี้เป็นแม่บ้าน
ครับ
นะฮะมีคุณพ่ออายุ 70 อยู่ในวัยเกษียณ
อืม ครับ
คุณแม่อายุ 65 ก็อยู่ในวัยเกษียณเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็มีบุตรชายอายุ 5 ขวบนะครับ
อืม
เรียนอยู่ชั้นอนุบาล 3 ก็ยังอยู่ชั้นอนุบาล
โอ้อีกหลายปี อีกหลายปี
นะครับแล้วก็อาชีพนะครับก็คือเป็นพนักงานบริษัทเอกชน
ครับ
นะครับเขาเข้ามาพูดคุยกับผมเนี่ยโดยมีเป้าหมายทางการเงินเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ย6เรื่องด้วยกัน
อืม
แบ่งออกเป็นทั้งหมด2ระยะนะฮะเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยบอกว่าต้องการทำทันที
ครับ
นะ
ครับ
ไม่ใช่พอใกล้ๆจะไปเรียนเนี่ยปีหน้าจะเรียนแล้วเพิ่งมาวางแผน
อืม
อยากจะให้เขาไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ <laughs> อยากจะให้เขาไปเรียนโรงเรียนที่มันมีค่าใช้จ่ายสูงๆนี่มันก็เป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้วางแผนมาแล้วเราไม่ได้
อืม ครับ ใช่
มีเงินเตรียมเอาไว้
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าค่าการศึกษาของเด็กในวันนี้ มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะเงินเฟ้อของการศึกษาเนี่ยมากกว่าเงินเฟ้อเฉลี่ย
อืม ครับ
เงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3% ต่อปี
ตอนนี้นะ ตอนนี้อืม
นะฮะแต่ว่าเงินเฟ้อของการศึกษาเนี่ยอยู่ที่ 5-6% ต่อปี
ครับ
เนี่ยบางโรงเรียนเนี่ยเขามี ค่าใช้จ่ายออกมาให้กับผู้ปกครองเลยนะณวันที่
รู้ล่วงหน้าเลย
คุณเข้าไปสมัครเนี่ยชั้นอนุบาล1ราคาเท่านี้อนุบาล2ราคาเท่านี้ขึ้นประถมขึ้นมัธยมราคาเท่านี้
อืม ครับ
มันปรับขึ้นทุกปีถ้าสังเกตคือปีประมาณ
ครับอืม
5-6%
ครับ
นะฮะถัดมาเนี่ยเรื่องของการศึกษาเขาบอกว่าอยากจะให้เรียนปริญญาตรีเนี่ยในประเทศแต่เป็นภาคภาษาอังกฤษ
อืม
นะครับแล้วก็เป้าหมายของตัวเองอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการเกษียณ ซึ่งเขาจะเกษียณที่อายุ
อืม
60เพราะว่าบริษัทเขาเนี่ยก็จะให้พนักงานเนี่ยเกษียณอายุตอน 60นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าหลังเกษียณเนี่ยอยากจะมีเงินใช้จ่ายอย่างเพียงพอกับภรรยา2คน
ครับ
ซึ่งเราต้องมาวางแผนว่าไอ้ค่าใช้จ่ายหลังเกษียณคนมักจะถามผมนะ
อืม
ว่าหลังเกษียณเนี่ยเตรียมเงินเท่าไหร่ดี
อ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะคาดคะเนเป็นตัวเลขเนี่ยค่อนข้างลำบากเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าค่าใช้จ่ายของแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากัน
ครับ ไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน
นะฮะการใช้ชีวิตหลังเกษียณของแต่ละคน
ก็ไม่เหมือนกันอีก
ย่อมไม่เหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นมันต้องมานั่งดูว่าวันนี้นะครับค่าใช้จ่ายจริงๆปัจจุบันเนี่ยคุณมีสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วเรามาดูว่าหลังเกษียณเนี่ยค่าใช้จ่ายใดบ้างที่หายไป
อืม
แล้วค่าใช้จ่ายใดบ้างที่
จะงอกเข้ามา
จะงอกเข้ามา
อืม
แล้วเราก็คำนวณปีว่าอีกกี่ปี นะฮะที่คุณจะเกษียณเช่นอีก10ปีข้างหน้าคุณจะเกษียณคุณก็เอาเงินเฟ้อ
อย่างกรณีนี้ก็คือ 20ปีอืม
ที่ 3% ต่อปีมาคำนวณ
ครับ
อย่างนี้ก็อาจจะได้ใกล้เคียง
อืม
กับความเป็นจริงว่าคุณจะใช้เท่าไหร่
ครับ
นะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือเขาเรียกแบบ แบบทดแทนรายได้เดิม
อ่า
ซึ่งถ้าหลังเกษียณเนี่ยก่อนเกษียณนะฮะเดือนสุดท้ายเงินเดือนเดือนสุดท้ายเนี่ยสมมติ 100,000 หลังเกษียณเนี่ยคือคุณต้องเตรียมไว้ประมาณ
อืม
70% ของเงินเดือนเดือนสุดท้ายก็คือ 70,000 ฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าต้องเตรียมเงินไว้กี่ล้านเนี่ยมันตอบเป็นตัวเลขที่แน่นอนแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าก็ต้องมาดูว่าคุณใช้เท่าไหร่
ครับ อ่า ครับ
และต้องมานั่งคำนวณอายุไขของแต่ละคน
อืม อ่า
ซึ่งอายุไขเนี่ยเราไม่ทราบว่าอายุไขจริงๆเนี่ยของเราเนี่ยเท่าไหร่เราก็คาดการณ์ได้จาก ญาติพี่น้องเราคุณพ่อคุณแม่อายุยืนไหม
อืม
ก็เป็นการเฉลี่ยอายุไขของคนไทยด้วยว่าปัจจุบันอายุประมาณ 80 ฉะนั้นหลังเกษียณเนี่ยเราก็ต้องตั้งเป้าอย่างน้อยๆเนี่ย20 ปีถึง 30 ปีเนี่ยต้องมีแน่ๆ
ครับ 20 ถึง 30ปี อืม
นะครับ
ต้องมี
อันนี้คือเป้าหมายทางการเงินนะครับที่เข้ามาพูดคุยกับผม
อืม
นะครับ
อันคนนี้เขาจะมีแค่ สองระยะเท่านั้นเองระยะสั้นกับระยะยาวเลย
ใช่ครับก็คือ
ไม่มีกลาง
ไม่มีอะไรยังไม่มีเป้าหมายอื่นๆมีแค่นี้
ครับ อืม
นะครับพอเรารู้เป้าหมายทางการเงินของผู้รับคำปรึกษาแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งแรกเราจะต้องมาดูก็คือเรื่องของการตรวจสุขภาพทางการเงินเบื้องต้นว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเก็บเงินเนี่ยไว้ที่ไหนมีสินทรัพย์อะไรอยู่บ้าง
อ่า ครับ
นะครับมีหนี้สินอะไรอยู่บ้างการจัดสรรเงินเดิมที่เขาก่อนเข้ามาหาเราเนี่ย
อ่า เขาทำยังไง
เขาจัดสรรเงินไว้ที่ไหน
ใช่เขาทำยังไงอยู่
ผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตการเงินของเขาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเท่าไหร่
อ่า ครับ
แล้วมาดูว่าเป้าหมายที่เขามีทั้งหมดเนี่ยถ้าเขายังเก็บเงินไว้แบบเนี้ย
อ่า
ยังลงทุนแบบนี้เงินเดิมอย่างนี้เงินใหม่ที่เข้ามาทุกเดือนที่เขามีรายได้ถูกไหมฮะเขาก็ต้องมีการเก็บออมของเขาในแต่ละเดือน
ครับ อืม อ่า
ดูว่าไปถึงเป้าหมายที่เขาตั้งใจไว้ไหม
ถ้าได้ก็โอเค
ถ้าได้ก็ไม่มีปัญหา
ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร
แต่ถ้าไม่ได้เราก็ต้องมา
หาวิธีให้เขา
บริหาร เงินให้เขาใหม่ว่าเขาควรจะวางแผนอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมายนั้นๆ
ครับ อืม ครับ
นะครับเรื่องของการตรวจสุขภาพทางการเงินเนี่ยเราจะดูจากงบดุลส่วนบุคคลก็ดูสินทรัพย์กับหนี้สินของเขานะฮะ
อืม
ในเคสนี้นะฮะเขามีสินทรัพย์สภาพคล่องนะครับอยู่ในรูปแบบของเงินสดเนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาทนะฮะ
ครับ
รูปแบบของเงินสดก็คือไม่มีผลตอบแทนผลตอบแทนเป็นศูนย์นะครับ
อ่าอยู่ในกระเป๋าอะอยู่ในกระเป๋าสตางค์อะอืม
ครับออมทรัพย์นะฮะอยู่ที่ 950,000
อืม
เงินฝากออมทรัพย์เนี่ยผลตอบแทน 0.2% มีฝากประจำอยู่
ครับ
1.4 ล้านนะฮะผลตอบแทนจากฝากประจำคือ
อืม
1%
อืม
นะฮะมีการลงทุนในกองทุนรวม Money Market Fund หรือว่ากองทุนรวมตลาดเงิน
ครับ
อยู่ 3 ล้านบาท
อืม
นะครับอันนี้เขาก็เข้าใจว่าเขาเนี่ยลงทุนแล้วเพราะว่าเวลาที่เขาไปติดต่อทางแบงก์เนี่ยแบงก์เห็นมีเงินฝากเยอะ
อืม ครับ
ก็แนะนำให้ไปลงทุนในกองทุนรวม
ให้เกลี่ยไปอันอื่นไป
ซึ่งพอเขาเข้าใจว่าอ๋อเนี่ยคือกองทุนรวมแต่กองทุนรวมเนี่ยมันมีหลากหลายสินทรัพย์
อ่า อ่า
นะฮะบางคนเนี่ยเข้าใจว่าลงทุนกองทุนรวมปุ๊บจบแล้วบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ลงทุนไปกับกองทุนอะไรผม
คือจบแล้ว อ่า
บางทีเนี่ยมีคนมาถามผมเนี่ยลงทุนกองทุนต้องลงทุนยังไงดีผมก็ถามว่าแล้วปัจจุบันเนี่ยลงทุนกองทุนอะไรอยู่
จำชื่อไม่ได้
ไม่ทราบด้วยซ้ำว่าชื่ออะไรแล้วก็อ๋อแบงค์นี้
<laughs>
แล้วยังไงต่อ
อ่า
ไม่รู้
แล้วแต่ละตัวก็จะมีผลตอบแทนที่ไม่เท่ากัน
ถูกต้องบางคนยังไม่บอกยังไม่ถูกเลยว่าลงอะไรนะก็ต้องมาเอามาดูว่าจริงๆแล้วลงทุนกับอะไรกันแน่อย่างเคสนี้ลงทุนอยู่ในกองทุนรวมประเภทตราตลาดเงินนะครับหรือว่าตราสารหนี้นี่แหละอยู่ที่3ล้านผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม ครับ อืม อ่า ครับ
1.2%
อืม
นะครับเท่ากับว่าสินทรัพย์สภาพคล่องนะครับที่เขาเก็บเงินเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 5,420,000 บาท
ครับ
ผลตอบแทนเฉลี่ยของเงินก้อน5.4 ล้านเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 1% เท่านั้นเอง
อ่า
ในขณะที่เงินเฟ้ออยู่ที่ 3% เท่ากับว่าไอ้ที่เก็บเงินไว้5.4
3% อ่า
ล้านเนี่ย
ก็เหมือนเสียเวลา
แพ้เงินเฟ้อ
เสียเวลาไปอืม
นะครับ มันไม่ใช่เสียเวลามันคือเสียโอกาส จริงๆมันคือการเสียโอกาสในการลงทุนเพราะว่าถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายว่าจะเกษียณตอนอายุ60อย่างเงี้ย
<laughs> ครับ อืม
นะครับเป้าหมายการศึกษาลูกอีก13ปีข้างหน้าแต่คุณเลือกเก็บเงินไว้ในที่ที่
ครับ
อัตราผลตอบแทนเนี่ยไม่ว่าเรื่องของการศึกษานะฮะเขาบอกว่าเขาเก็บเงินเนี่ยเพื่ออะไรฝากประจำเนี่ยฝากไว้ให้ลูกในอนาคตสำหรับค่าเล่าเรียน
อืม ครับ
ฝากประจำได้ 1% เงินเฟ้อค่าการศึกษาไม่ใช่ฮะเงินเฟ้อการศึกษาประมาณ
อืม 3% อ๋อ 5%
5-6%
ครับ
นะครับเรื่องของการเกษียณเนี่ยเขาก็บอกเขาเก็บไว้ใน Money Market Fund
อืม
เกษียณเนี่ยกว่าจะเกษียณ 20 ปีเงินเฟ้อเฉลี่ย 3% อยู่ใน
อืม
Money Market Fund ได้ 1.2%
อืม
เท่ากับว่าเงินเขาหายไปทุกปีทุกปีอันนี้คือความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้
อืม
เพราะบางคนคิดว่าการฝากธนาคารไม่มีความเสี่ยง
อืม
มันมีเรื่องของเงินเฟ้อ และมันมีเรื่องของพรบคุ้มครองเงินฝากด้วย
อืม อืม
นะครับ มาดูต่อนะฮะสินทรัพย์เพื่อการลงทุน เขามี Provident Fund นะครับ
ครับ
ของตัวเองเนี่ยอยู่ที่ 1,500,000 ผลตอบแทนเฉลี่ยนะฮะนโยบายการลงทุนที่เลือกก็คือความเสี่ยงต่ำ
อืม
ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 1.5%
ครับ
นะครับถัดมาเนี่ยเป็น Provident Fund ของภรรยา
อืม
ภรรยาเนี่ยออกจากงานมาแล้วนะครับตั้งประมาณ
อืม
4-5 ปีที่แล้ว แล้วก็มาดูแลลูก
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็ยังคง Provident Fund ไว้กับที่ทำงานเก่า ซึ่งเขาสามารถที่จะคงไว้ได้
อืม
นะครับ โดยที่มีค่าธรรมเนียมการแบบรักษาตัวนี้เอาไว้นะครับประมาณสักปีหนึ่ง500 บาทเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับก็ยังมีเงินอยู่ในนี้อยู่ประมาณ 1.2 ล้าน
ครับ
นะฮะนโยบายความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงต่ำเหมือนกันเลือกลงทุนในความเสี่ยงต่ำเช่นกัน
อืม
ผลตอบแทน 1.5% เช่นกันนะครับ
ครับ
เท่ากับว่าสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยมีทั้งหมด 2.7 ล้าน
อืม
แต่ว่าผลตอบแทนอยู่ที่ 1.5 ในขณะที่เงินเฟ้ออยู่ที่
ทั้งสองรายการนี้ก็คือ
3%
น้อยกว่าเงินเฟ้อหมดเลยอืม
นะฮะ มาดูสินทรัพย์ส่วนตัวกันบ้าง บ้านที่อยู่อาศัยปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ที่ 5 ล้านนะครับซึ่งยังไม่ปลอดหนี้นะครับยังมีคงค้างหนี้คงค้างอยู่
ครับ อืม
มีรถยนต์ 2 คันนะครับคันที่1เนี่ยมูลค่า 500,000 รถยนต์คันที่2เนี่ยมูลค่า 300,000 ซึ่งคันนี้ก็บอกว่าอีก 2 ปีเขาจะขายเพื่อเอาไปเป็นเงินดาวซื้อรถยนต์คันใหม่
อืม อืม
นะครับมีทองคำนะครับอยู่จำนวน 40 บาท มูลค่าตอนนี้ตกบาทแล้วประมาณสัก 28,000 ตอนนี้ก็อยู่ที่มูลค่า 1,120,000 บาท
อืม
มีพวกพระเครื่องนะฮะอยู่ประมาณ 350,000 สินทรัพย์ส่วนตัวเนี่ยคือ
ครับ
7,200,000 บาท
อืม
สินทรัพย์ของครอบครัวรวมทั้งสิ้นเนี่ย 15,400,000
ครับ
ผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับจากการลงทุนทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเงินที่อยู่ในสินทรัพย์สภาพคล่อง หรือว่าการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ 1.1%
อืม
นะฮะมาดูฝั่งหนี้สินกันบ้างเมื่อกี้สินทรัพย์ 15 ล้านนี่ไม่ใช่ว่าสินทรัพย์
เพียวๆ
ล้วนๆเพียวๆนะยังมีหนี้สินอยู่
เขาก็ยังมีหนี้
ซึ่งหนี้บ้านเนี่ยนะครับผ่อนไปแล้ว 5 ปีต้องผ่อนถึง 25 ปี
อ่า
นะครับก็เหลืออีก 20 ปี 60 ก็หมดพอดี
ครับ
มูลค่าหนี้คงค้างอยู่ที่ประมาณ 3,600,000 บาท
อืม
นะฮะเท่ากับว่าพอเราเอาสินทรัพย์ตั้งลบด้วยหนี้สินเนี่ยเงินของเขาจริงๆเนี่ยหรือเรียกว่าความมั่งคั่งสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 11,800,000 บาท
ครับ
นะครับมาดู รายได้กันบ้างกับรายจ่ายว่าเขามีรายได้จากทางช่องทางไหน
อืม
แล้วก็มีพฤติกรรมการใช้จ่ายเป็นอย่างไรนะฮะ
ครับ
เงินเดือนของเขาเนี่ยอยู่ที่ 200,000 <coughs> มีโบนัสการันตีนะฮะ2เดือน
อืม อืม
เท่ากับว่าปีหนึ่งเนี่ยมีรายได้จากการทำงานอยู่ที่ปีละ2.8 ล้าน
ครับ
ซึ่งก็เป็นรายได้จากช่องทางเดียวนะครับรายจ่ายจำเป็นเนี่ยมีค่าผ่อนบ้านนะครับเดือนละ
อ่า ครับ
25,700 ส่วนกลางบ้านปีละ 20,000 นะครับ ประกันรถยนต์ 15,000 ภาษีรถดูแลรถเนี่ยประมาณ 12,000 นะฮะประกันสังคมเดือนละ750 รายจ่ายจำเป็นเนี่ย
อืม
360,000 บาท
ต่อปี
ต่อปีคิดเป็น
ครับ
13% ของรายได้
อืม
รายจ่ายผันแปรนะฮะมีค่าน้ำไฟอยู่ที่ประมาณเดือนละ 5,000 ใช้จ่ายส่วนตัวกับภรรยาเนี่ยอยู่ที่ 20,000 บาท
อืม
ช้อปปิ้งนะครับอยู่ที่ประมาณเดือนละ 10,000 บาท ท่องเที่ยวปีละ 200,000 ค่าเดินทางนะครับเดือนละ 5,000 ค่าอาหารเดือนละ 20,000 เลี้ยงดูบุพการีนะครับ 15,000 บาท ค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละ 5,000 ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยประมาณปีละ 20,000 ภาษีเนี่ยเดือนละ
อืม
40,000 รวมรายจ่ายของเขาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยอยู่ที่1 ล้านกับอีก 660,000 บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ 59% ต่อรายได้
ครับ
นะครับเมื่อรวมรายจ่ายทั้งสิ้นของครอบครัวเนี่ยอยู่ที่ปีละ2 ล้าน นะครับหรือว่าทั้งหมดเนี่ยคือ 72% ต่อรายได้
อืม
ซึ่งปกติเนี่ยรายจ่ายเนี่ยถ้าเป็นคนที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงอายุของ
เป็นแซนด์วิชแบบเนี้ย
Sandwich Generation ที่ต้องดูแลคนทั้งข้างบนข้างล่างเนี่ยไม่ควรมีรายจ่ายเกิน 70%ถ้าเป็นคนโสดไม่ควรมีรายจ่ายเกิน
อ่า ครับ อันนี้เกินมานิดหน่อย
60%
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยเขาเกินมาประมาณ 2%
2%
นะครับเขามีความสามารถในการเก็บเงินเนี่ยอยู่ที่นะครับ 28% ของรายได้ทั้งหมด
อืม
นะครับเขาเก็บยังไงมาดูกันเขาฝากประจำนะครับอันนี้เขาบอกว่าสำหรับการศึกษาของลูกเดือนละ 30,000 ซึ่งเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าฝากประจำเดือนละ
ครับ
30,000 ผลตอบแทนเฉลี่ยฝากประจำ 1% ขณะที่เงินเฟ้อการศึกษาอยู่ที่ 5-6% ฉะนั้นเนี่ยยิ่งฝากยิ่งจน
อืม ครับ
นะเท่ากับว่าเราเสียโอกาสในการลงทุนกว่าลูกจะเรียนที่เขาบอกว่าป.ตรีเนี่ยโอ้อีกตั้ง
อืม อินเตอร์ด้วย
อินเตอร์เนี่ยอีก13 ปีเนี่ย
อืม
มีฝากออมทรัพย์เดือนละ 15,000 นะครับ
อืม
มีลงทุนใน Money Market Fund เดือนละ 10,000 แล้วก็ถูกหักจาก Provident Fund นะครับเดือนละ 10,000 บาท
ครับ
เขามีรายจ่ายเพื่อการออมคือปีหนึ่งเนี่ย 700,000 กับอีก 80,000 บาท
อืม
นะครับไอตัวรายจ่ายเพื่อการออมที่เขาลงทุนเดือนละเนี่ย 65,000 หรือว่าปีละ 780,000 นี่นะ ผมมาคำนวณค่า ผลตอบแทนเฉลี่ยของการลงทุนแบบนี้
อืม
นะครับได้ 0.9%
โอ้น้อยมาก
น้อยมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไปลงอยู่ในเนี่ยฝากประจำเนี่ย
อืม
30,000 จาก 60,000 เนี่ยลงฝากประจำ 30,000 ก็คือครึ่งนึงแล้วนะ
ครึ่งหนึ่งละ ครับ
ก็ผลตอบแทน 1% อ่ะและที่เหลือเนี่ยก็ยังไม่มีอันไหนที่ลงทุนเนี่ยผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อสักตัว
อ่า เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในตราสารซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมาดูเป้าหมายสำคัญของครอบครัวละกันเขาบอกว่าเขาต้องการเกษียณที่อายุ 60 นะครับปัจจุบันอายุ 40 อีก 20 ปีข้างหน้า
อืม อืม
แล้วเขาบอกว่าเขาต้องการใช้จ่ายอย่างพอเพียง
ครับ
ซึ่งผมคำนวณนะว่าใช้จ่ายอย่างพอเพียงของเขาเนี่ยนะครับเมื่อดูค่าใช้จ่ายปัจจุบันเนี่ย ที่มีอยู่ในแต่ละเดือนเนี่ยนะฮะปีนึง2
อืม
ล้านแต่เป็นค่าใช้จ่ายระหว่างเขากับภรรยาจริงๆหลังเกษียณเนี่ยหักค่าใช้จ่ายลูกไปเพราะว่าลูกเนี่ยตอนนั้นตอนเกษียณเขาอายุ 25 แล้วจะเรียนจบแล้วก็น่าจะมีงานมีการทำ
ครับ น่า จะเรียนจบแล้วอืม อืม
ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายของเขาจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
80,000 ในวันที่อายุ 40 นะ
ครับ
ถ้าอายุ 60 อีก 20 ปีข้างหน้าเตรียมไว้แค่ 80,000 ต่อเดือนไม่พอ
อืมอืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินเฟ้อ 3% จะทำให้มูลค่าเงิน 80,000 เนี่ยภายใน 20 ปีข้างหน้าจะเหลืออยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาท
อืมครึ่งหนึ่งเลย
หายไปเกือบครึ่งนะฮะ
ครับ
ถ้าเราจะเตรียมไว้โดยคำนวณเงินเฟ้อที่ 3% ต่อปีนะครับตอนอายุ 60 เนี่ยเขาต้องเตรียมไว้เดือนละ 150,000 ครับ
โอ้โห
150,000 ในวันที่เขาอายุ 60 มีมูลค่าเท่ากับ 80,000 ในวันที่เขาอายุ 40 ในวันนี้
เท่าตัวเลยอ่ะ
เกือบเกือบเท่าตัว
อืม
แล้วเขาต้องดึงเงินมาใช้ตอนอายุ 60 เนี่ยเดือนละ 150,000 ทุกเดือนนะฮะเป็นเวลา 30 ปี เพราะอายุเฉลี่ยคนไทยปัจจุบันเนี่ย80 กว่าแล้ว
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าดึงเงินมาใช้อย่างเงี้ยนะครับเป็นเวลา 30 ปีเดือนละ 150,000 บวกเงินเฟ้อ ไปเรื่อยๆนะต่อปี 3% ไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ถ้าหลังเกษียณไม่ลงทุนต่อนะครับ ไม่หาผลตอบแทนจากการลงทุนใดๆ
ใช้วิธีเนี้ยใช้วิธีทำอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ลงทุนเลยไม่ได้ผลตอบแทนเลย
อ๋อ
ได้8ล้านต้องเตรียมเงินไว้82ล้าน
โอ้โห
แต่ถ้าหลังเกษียณลงทุนแบบเดิมนะครับเอาเงินเก็บไว้แบบเดิมเนี่ยผลตอบแทน 1.1% เนี่ยเตรียมเงินไว้69ล้าน
อืม
ต้องมีเงิน69ล้านถ้าทำแบบเดิม
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยลงทุนไว้นะครับมีเงินลงทุนแบบนี้อยู่ที่8ล้านบาท8 ล้าน1แสนบาทเวลาผ่านไป20ปีด้วยผลตอบแทนทบต้นที่
ครับ
1.1% แบบที่เขาลงทุนอยู่นะณวันที่อายุ60เขาจะมีเงิน10ล้าน1แสน
อืม
เงินเพิ่มขึ้นมา2ล้านในระยะเวลา20ปีแต่เขาต้องการ69ล้าน
ครับ
ขาดอยู่59ล้าน
ไม่เยอะเลย
59ล้านไม่เยอะมาก เพราะว่ามีเวลา20ปีเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยเขาหาผลตอบแทนจากเงินใหม่ของเขาในแต่ละปีเนี่ยได้อยู่ที่
<laughs>
0.9% แล้วก็มีเงินใหม่เข้าไปเนี่ยปีละ 780,000
อืม
แต่ถ้าเขาลงทุนแบบนี้ผลตอบแทน 0.9% นะ
ครับ
แล้วเขามีเวลา20ปีในการหา59ล้านเขาต้องใส่เงินเข้าไปปีละ2ล้าน
อืม
7ปัจจุบันเนี่ยรายได้ของเขาปีละ2ล้าน8 ต้องเก็บเงินให้ได้2ล้าน7ใช้ได้แสนเดียว
อืม ต่อปี
ต่อปี เดือนละ 9,000 บาท
ทำกันได้ไหม เอาละมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับในช่วงที่2ของรายการเรานะครับเราจะมาเฉลยแล้วฮะว่าถ้าวิธีแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้สำหรับเขาเนี่ยมันมีวิธีไหนวางแผนแบบไหนที่จะทำให้เขาสามารถ
ครับ
บรรลุวัตถุประสงค์ที่เขาตั้งใจไว้
ครับ
นะครับพักสักครู่ครับ
101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.